ตอนนี้เราอยู่ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลง นักเรียนมาดูครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของฟังก์ชันใดๆครับ ขณะนี้ฟังก์ชันครูแทนด้วย y เท่ากับ fx ตัวนี้ จะใช้ y ก็ได้ จะใช้ fx ก็ได้ ถ้าเกิดเราต้องการพิจารณาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ครับ ในช่วงที่ x มันเปลี่ยนไปเป็น x บวก h เนี่ย เราสามารถหาได้โดยการแทนค่าตรงนี้เข้าไปครับ นะครับ ก็คือแทนค่า x บวก h เนี่ย เข้าไปในฟังก์ชันนี้ นะครับ แล้วก็แทนค่า x เนี่ยเข้าไปในฟังก์ชันนี้ แล้วก็ตั้งลบกันในลักษณะแบบนี้ หารด้วย h หรือความที่มันเปลี่ยนแปลงไป นี่คือลักษณะของการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับ จาก x ไปจนถึง x บวก h มาดูตัวอย่างครับนักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่งครับ เรากำลังจะหา อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ เฉลี่ย จาก x เท่ากับหนึ่ง ไปเป็น x เท่ากับสามครับ ของฟังก์ชันตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกห้า จากการที่เราพิจารณาเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย จาก x เป็น x บวก h เนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้ ขณะนี้พิจารณาให้ชัดเจนครับ x ของเราเริ่มที่หนึ่งครับนักเรียน แล้วมันเปลี่ยนไปเป็นสาม นั่นหมายความว่า x บวก h ของเราครูขอเขียนให้ชัดๆ x บวก h ของเราก็คือหนึ่งบวกสอง นะครับ สองนี่คือค่า h นะครับ สองนี่คือค่า h นั่นเอง ทีนี้ครับ ถ้าเกิดเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย เราก็แค่แทนค่าพวกเขาลงไปในนี้ fx บวก h ครับ ก็คือจริงๆมันก็คือ เอฟ สาม นั่นเอง หนูเอาสามแทนเข้าไปครับ สามแทนเข้าไปในฟังก์ชัน fx ตรงนี้ หนูก็ได้มาเป็นเท่ากับยี่สิบ เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง เอาหนึ่งแทนเข้าไปครับ ในฟังก์ชันนี้ แล้วหนูก็ได้ออกมาเป็นแปด ลบกันหาร h หรือความที่มันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งขณะนี้ก็คือสอง นะครับ เราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย นะครับ ของ y เทียบกับ x ขณะ x เปลี่ยนจากหนึ่งไปเป็นสามครับ ว่ามีค่าเท่ากับหก นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างถัดไปครับ ตัวอย่างที่สอง จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เมื่อเทียบกับความยาวด้าน เมื่อความยาวของด้านเปลี่ยนจากสิบเซนติเมตรเป็นสิบสองเซนติเมตร ตัวอย่างที่สองจะแตกต่างจากตัวอย่างที่หนึ่งอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนักเรียน ก็คือไม่ได้บอกว่าฟังก์ชันมันคืออะไร แต่บอกบรรยายลักษณะมาว่าฟังก์ชันเนี่ยมันคือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อเทียบกับความยาวด้าน แบบนี้หมายความว่าอะไรครับ แบบนี้หมายความว่าความยาวด้านเนี่ยมันก็คือ x นั่นเอง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนตรงนี้ก็คือฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันขณะนี้ถ้าเกิดครูแทนเป็น fx นะครับ x คือความยาวด้านเนี่ย เวลาเราหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเราทราบอยู่แล้วครับ ว่าคือด้านคูณด้าน มันก็จะกลายเป็นรูป x กำลังสอง ดังนั้นจากการอธิบายลักษณะของฟังก์ชันมานะครับ เราก็เลยได้ฟังก์ชันออกมาในรูปของ fx เท่ากับ x กำลังสอง ถ้าเกิดเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของด้านที่เปลี่ยนจาก สิบ เป็น สิบสอง เซน เราก็ใช้วิธีการเดิม จากที่บอกตั้งแต่ต้นว่าให้แทนตรงนี้เข้าไปนะครับ fx บวก h ลบ fx หารด้วย h ขณะนี้ x ของเราเริ่มต้นคือ สิบ ครับ แล้วมันเปลี่ยนไปเป็น สิบสอง แสดงว่า x บวก h ต้องอยู่ในรูป สิบ บวก สอง ครับนักเรียน เราได้ h แล้วครับว่าคือ สอง เราได้ตัวส่วนเรียบร้อยแล้วว่าตรงนี้ต้องเป็น สอง นะครับ fx บวก h ครับ ก็คือ สิบ บวก สอง ก็คือ สิบสอง นั่นเอง พอเราแทนเข้าไปในฟังก์ชันนี้ครับ มันก็กลายเป็น สิบสองกำลังสอง หรือคือ หนึ่งสี่สี่ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราแทน สิบ เข้าไปมันก็เป็น หนึ่งร้อย ลบกันหาร สอง สุดท้ายเราได้ ยี่สิบสอง ดังนั้น ยี่สิบสอง ก็เลยกล่าวได้ว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับของฟังก์ชันนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ x ขณะที่ x เปลี่ยนจาก สิบ ไปเป็น สิบสอง มันจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ครับนักเรียนนะครับ หรือถ้าเกิดความยาวด้านเปลี่ยนจาก สิบ ไปเป็น สิบสอง เนี่ยนะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับ จะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ เรากล่าวได้ในลักษณะแบบนั้น คราวนี้ครับนักเรียน เรามาดูให้ทั่วๆไปสักนิดหนึ่ง เราเปลี่ยนครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะเวลาใดๆบ้าง ขณะนี้ไม่ใช่อัตราเฉลี่ยจาก x เป็นค่าหนึ่ง เปลี่ยนไปเป็น x อีกค่าหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว แต่เราจะพิจารณาขณะที่ x เป็นค่าใดๆ หรือถ้าเทียบเป็นเวลาก็คือขณะเวลาใดๆ นั่นเอง ถ้าเราเทียบ x เป็นเวลานะครับ เป็นลักษณะแบบนั้น นักเรียนครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย เอา x บวก h ครับ ไปแทนในฟังก์ชันนะครับ ลบด้วย fx หารด้วย h ทำเหมือนเดิมเลย แต่เนื่องจากมันเป็นระยะเวลาใดๆ ถ้าเป็นระยะเวลาใดๆ เราต้องสังเกตลิมิตครับ ระยะเวลาใดๆ นั่นหมายความว่าความเปลี่ยนแปลงมันจะเริ่มไม่มีไม่มีไม่มีมากไปเรื่อย หรือความเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือ h พิจารณาลักษณะของลิมิตที่ h มันลู่เข้าสู่ศูนย์ และนักเรียนก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x เป็นค่าใดๆขึ้นมาทันทีเลย นี่คือวิธีในการพิจารณา เราแค่เพิ่มว่าทำเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนลักษณะของการหาลิมิตหรือที่หรือพิจารณาแนวโน้มเพิ่มเข้ามานิดหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อ h รุดเข้าสู่ศูนย์ครับ เพราะเราจะดูณขณะเวลาใดๆ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่มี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 มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นลักษณะแบบนั้น นั่นคือความเข้าใจเบื้องต้น ทีนี้มาดูตัวอย่างครับนักเรียน ตัวอย่างที่สามครับกำหนดให้ฟังก์ชันนะครับคือรูปนี้ฮะ f(x) เท่ากับ x กำลังสอง จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x เป็นค่าใดๆเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้เป็นสามก็ได้ x เป็นอะไรก็ได้ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ครับเราหายังไงเราก็ใช้ตรงนี้ที่บอกไปเมื่อกี้ ทำเหมือนเดิมแค่เพิ่มเติมในส่วนของการหาลิมิตเมื่อ h ลู่เข้าสู่ศูนย์ขึ้นมาเท่านั้นเอง ขณะนี้ครับ x บวก h ครับ x บวก h ถ้าเกิดเราแทนลงไปในฟังก์ชัน นักเรียนแทนเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนฮะไม่ใช่ x กำลังสองอีกแล้วแต่จะกลายเป็น x บวก h ยกกำลังสองตามรูปของฟังก์ชัน ลบ f(x) ครับ f(x) คือ x กำลังสองแล้วหารด้วย h คราวนี้ครับนักเรียนจัดรูปตัวนี้เพื่อที่จะหาลิมิต นะครับจัดรูปตัวนี้เพื่อหาลิมิตถ้าเกิดเราแทนค่า h เป็นศูนย์ไปเลยตามทฤษฎีของการหาค่าลิมิตนะครับเหมือนที่เราเคยเรียนกันมาในเรื่องของลิมิตของฟังก์ชันนะครับหรือลู่เข้าทางซ้ายลู่เข้าทางขวาเนี่ยเราจะพบปัญหาคือมันจะส่วนศูนย์ดังนั้นเราเปลี่ยนรูปครับ วิธีเปลี่ยนรูปก็คือแค่เอากำลังสองเข้าไปเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับมันก็กลายเป็น x กำลังสองบวกกับ สอง เอ็กซ์ h บวกกับ h กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับซึ่งมีอยู่เดิมแล้วเนาะลบ x กำลังสองหารด้วย h และนักเรียนก็จะพบว่ามันมีบางอย่างที่มันหายไป x กำลังสองกับลบ x กำลังสองมันพากันหมดได้ ตัว h ตรงนี้มี h อยู่หนึ่งตัวไอ้นี่มี h อยู่สองตัวเราสามารถดึง h ออกมาแล้วตัดกับข้างล่างได้ครับสุดท้ายนักเรียนก็จะเหลือแค่ สอง x บวก h ทีนี้ครับเราหาลิมิตเมื่อ h ลู่เข้าสู่ศูนย์ถ้า h เป็นศูนย์ตามทฤษฎีครับแทนเข้าไปก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ เกิดขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x ใดๆเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ นี่คือลักษณะครับ ถัดไปครับนักเรียนตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) เป็นอย่างนี้นักเรียน x กำลังสองบวกหนึ่ง จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x เท่ากับสองนักเรียนขณะ x ใดๆนั่นเองแต่ขณะนี้คำว่าใดๆคนี้เราเจาะจงว่าคือ x เท่ากับสอง วิธีการเหมือนเดิมครับ ก็คือหาลิมิตนะครับของ f(x บวก h เมื่ออ่าแล้วก็ลบ f(x) นะครับหารด้วย h เมื่อ h ลู่เข้าสู่ศูนย์เหมือนเดิมเลยครับ แทนค่าเข้าไปครับ x บวก h แทนค่าเข้าไป ภาพที่เห็นมันก็จะเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งจะไม่ใช่อีกแล้วครับแต่จะเป็น x บวก h กำลังสองครับแล้วก็บวกหนึ่งออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ลบ f(x) ครับ f(x) คือ x กำลังสองบวกหนึ่งก็ลบมันไปแล้วก็หารด้วย h เช่นเดิมครับเราจัดรูปจัดรูปไปจัดรูปมาเนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนักเรียนก็หาลิมิต ที่มันลู่เข้าสู่ศูนย์โดยใช้ทฤษฎีแทนศูนย์เข้าไปใน h ครับได้เป็น สอง เอ็กซ์ แต่ขณะนี้เราไม่ได้หาในขณะที่ x เป็นค่าใดๆแต่เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับขณะที่ x มันเท่ากับสองดังนั้นหนูแทนสองเข้าไปใน x สุดท้ายหนูก็ได้เป็นสี่ นี่ครับนี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x เท่ากับสองครับมันจะมีค่าเท่ากับสี่ นี่คืออัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับและอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะครับ